สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะที่เจอปัญหา แมลงหวี่ขาวนะครับ ผีเสื้อขาว แมงกะบี้ขาว มาลงไปในนาเนี่ยอยู่ในข้าวเราเนี่ยแล้วเกิดความ วิตกกังวลเนาะว่ามันจะกินข้าวเราไหม ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า แมลงพวกนี้ ที่พี่น้องเกษตรกร เห็นกันอยู่เนี่ย เขาไม่ได้กัดกินข้าวแต่อย่างใดนะครับ เขามาเพียงวางไข่ แล้วตัวไข่เนี่ยที่มันถูกฟักออกมาเนี่ย นี่แหละไอตัวนี้แหละคือศัตรูพืชที่แท้จริงนะครับ มันคือพวก หนอนกอหนอนม้วนใบ ถ้าเราเห็นพวกผีเสื้อขาวแมงกะบี้ขาว หรือว่าพวกแมลงหวี่ที่มันเยอะๆเนี่ย เราจงพึงไว้เถอะว่า อีกไม่กี่วัน จะมีหนอนกอใบขาวหนอนม้วนใบ ระบาดอย่างแน่นอน วิธีการป้องกันไม่ยากนะครับ ขอแค่พี่น้องเกษตรกรใช้ยา ข้าวตามที่ผมแนะนำ รับรองว่าได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นยาที่คุณภาพดีเยี่ยมนะครับที่ผมใช้มาทุกๆรุ่น ไม่ต้องไปลองยาตัวอื่นแล้วเนี่ยเอาตามใช้ช่องร่มโพนี่แหละ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับผมก็อยากจะแนะนำไม่อยากให้ท่าน หลงทาง เสียเวลาเสียเงิน นะครับและที่สำคัญข้าวจะได้ไม่กระทบกับโรคเยอะเกินไป สำหรับยาที่ผมแนะนำเนี้ย สามารถหาซื้อได้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ต้องทักมาหาที่ช่องร่มโพเพราะว่าผม ไม่ได้เป็นคนจำหน่ายยาผมเป็นคนที่ บอกแนวทางการทำนาเท่านั้นนะครับว่าโรคชนิดนี้ รักษายังไงป้องกันยังไง ประมาณนี้นะครับเป็นต้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ยานะครับที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย ที่จะใช้กำจัดหนอนม้วนใบนะครับแล้วก็เป็นยาที่ดีที่สุดของผม ก็คือทาคุมิ สำหรับตัวทาคุมิเนี่ย เขาจะเป็นยาที่ เก่งเรื่องหนอนม้วนใบ ใบขาวนะครับถ้าใบขาวลงหรือว่ามีหนอนม้วนใบลงเอาทาคุมิลงจบทุกอย่าง แต่อย่าลืมนะครับการพ่นยาทุกครั้ง พี่น้องเกษตรกรต้องใส่ให้ครบสี่ตัวนะ อันนี้ผมจะเจาะจงเฉพาะยา ที่ใช้เฉพาะหนอนม้วนใบหนอนกออย่างเดียวพี่น้องเกษตรกรก็เอาไปสลับใช้เอง อย่างเช่นผมแนะนำให้ใช้ทาคุมิเนี่ยที่มันเก่งหนอนม้วนใบใบขาวเนี่ยเวลาพี่น้องเกษตรกรไปพ่นในหนึ่งรอบพี่น้องเกษตรกรก็ต้องใส่ยาเชื้อรา ยาเพลี้ยยาหนอน แล้วก็ฮอร์โมนสี่ตัวให้ครบนะครับไม่ใช่ว่าไปใส่ ยาหนอนอย่างเดียวหรือถามว่ามันใส่ได้ไหมอย่างเดียวได้ครับแต่เราจะเปลือง ค่าจ้าง ถ้าเราฉีดเองก็ไม่เป็นไร นะตัวเนี้ยคือจบนะครับ จบปัญหาเรื่อง หนอนม้วนใบหนอนใบขาวมาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ขวดกล่องกันเป็นยังไง ก็จะเป็นนะครับสลากเขียวฝาเหลืองแบบนี้เลยนะครับทาคุมิ ใช้ก็ขอให้เป็น แบบที่ผม ในรูปนี่เลยนะครับก็คือชื่อสามัญนะ ฟูเบนได อะไม เรานะครับเวลาเราไปซื้อยาน่ะ พยายามนะครับอย่าดูที่สามัญนะอย่าเลือกไอ้ตัวที่สามัญเดียวกันเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรหลายคนผมบอกเลยว่า ถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆเข้าใจว่าสามัญเดียวกันมีคุณสมบัติเหมือนกัน ผมจะยกตัวอย่างเช่น เพลนัม เพลนัมเนี่ย อ่าตัวมันเองอะราคาหกร้อยกว่าบาท ใช้ได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่ แต่ไอของเลียนแบบเนี่ยที่เป็นสามัญเดียวกันเนี่ยที่เวลาพ่อค้าเขาแนะนำเขาบอกว่าเป็นตัวเดียวกันตัวเดียวกันซองละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่างกันประมาณ ห้าเท่านะครับ สี่เท่าห้าเท่านะราคาแล้วก็ถ้ามันคุณภาพมันเท่ากันน่ะผมบอกเลยว่า เพลนัมขายไม่ออกหรอกเจ๊งไปแล้วนะครับที่เพลนัมมันอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณภาพเขาดี ไม่เหมือนยาที่เลียนแบบต่างๆเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนเนาะทุนน้อย ก็ไปซื้อ สามัญเดียวกันมาใช้ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาเพลี้ยยาหนอนพอมาใช้แล้วมันใช้ไม่ได้ก็ คิดว่ายามันใช้ไม่ได้ผลไม่ใช่นะครับท่านใช้ยาที่มันคุณภาพต่ำนั่นเอง ถ้าจะใช้ตามจริงๆอ่ะต้องใช้ให้มันเหมือนกันนะ โอเคตัวนี้ครับพรีวาทรสำหรับตัวเนี้ย มันจะได้ทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบ คำว่าได้ทั้งหนอนกอหนอนม้วนใบเนี่ย ถามว่าประสิทธิภาพ มันก็ดีครับมันก็ดีถ้าหนอนกอมันโดนตัวนะมันก็ตายเหมือนกัน แต่หนอนกอเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าหนอนกอเนี่ยเขาจะอาศัยกัดกินยอดข้าวนะครับอยู่ในลำต้น โอกาสที่เราใช้ยาพ่นเนี่ยให้ยามันดีแค่ไหนอีก โอกาสที่เขาจะได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยนะครับเราพ่นไปเนี่ยเราอาจจะกำจัดได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าไอ้หนอนที่มันอยู่ที่ใบเนี่ยมันยังไม่อยากจะตายเลยถ้ายามันไม่ดีจริงนะครับก็ลองนึกภาพดูนะแล้วจะไปรับภาษาอะไรกับหนอนที่มันอยู่ในลำต้นนะยิ่งเป็นโดรนพ่นเนี่ย ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยที่เราเห็น อ่าละอองแรงๆนะครับ ก็คือมันลมทั้งนั้นแหละ แล้วก็ละอองเนี่ยมันฟุ้งนะครับ ฟุ้งเด้งขึ้นเด้งลงมันมันไม่ได้เป็นน้ำเพราะว่า น้ำแค่ห้าลิตรอย่างเงี้ยเขาพ่นได้ถึงเจ็ดไร่นะครับอย่างโดนอะอย่างโดนบางตัวเนี่ยใช้ใช้ใช้น้ำน้อยนึงแต่พอไปเทียบกับกระติกสะพายหลังคนนะครับ ยี่สิบห้าลิตรเขาก็พ่นได้ไม่ถึงไร่เองพ่นได้สามงานสองงาน หรือว่ารถพ่นยาเนี่ย น้ำสองร้อยลิตรเนี่ยก็เขาก็พ่นได้แค่ประมาณห้าไร่เองนะครับเห็นไหมความแตกต่าง ความโชคของยาเนี่ยมันต่างกัน แม้แม้แต่ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ คนพ่นรถพ่นนี่ก็ยังเอาแทบไม่อยู่เลยนะเห็นยาโชกโชกอย่างนั้นอะเพราะว่าผมก็ใช้รถพ่นเหมือนกันผมอัดโชกโชกเลย ก็ไม่อยากจะอยู่นะอย่างหนอนกอเนี่ย ไม่เป็นไรถ้ามันพ่นไม่อยู่ มันก็จะมีวิธีกำจัดแบบได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเดี๋ยวฟังต่อไปนะครับ สำหรับพีวาทรเนี่ย ผมก็ยกให้เป็นยอดยานะใบขาวนี่ก็เก่งแต่ก็ไม่เก่งเท่าเท่าทาคุมินะครับแต่มันได้สองตัวเลย พ่นไปเนี่ยก็ สบายใจได้นะครับเป็นยาที่คุณภาพดีมาก นี่ครับลักษณะของพรีวาทร ราคาอาจจะสูงสักนิดนึงนะครับขวดเนี้ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาท ใช้ได้ประมาณสิบห้าไร่ นะตัวเนี้ย หนอนกอบัว เห็นไหมครับหนอนกอบัว นี่วิธีการกำจัดหนอนกอ กับบัวให้ถูกวิธีนะครับ ตามที่ผมบอกเลย หนอนกอบัวเนี่ย การกำจัดที่ถูกวิธีคือเราต้องหว่านยา และแปลงข้าวที่พี่น้องเกษตรกรเห็นเนี่ยที่ผมเอามาประกอบเนี่ย คือแปลงที่ผมหว่านยาทุกแปลงนะ การกำจัดหนอนกอกับบัวเนี่ยที่ดีที่สุดคือการหว่านยาทำไมถึงต้องหว่านยาล่ะ ก่อนอื่นผมจะบอกว่า ยาหว่านเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมสังเกตมานะครับปลาไม่ตาย หอยไม่ตายไส้เดือนไม่ตาย นะยาหว่านเนี่ยผมหว่านมาแล้วผมก็ทำคลิปให้ชมแล้วนะครับหอยยัง เดินยังวิ่งอยู่ในแปลงนาผมอยู่เลย หนอนกอบัวเนี่ย มันเป็นพืชมันเป็นศัตรูพืชที่กัดกินกกยอดของข้าว อย่างบัวเนี่ยเขาจะอยู่ในต้นข้าวเนี่ยเขาจะดูดน้ำเลี้ยง ยอดข้าวเนี่ยมันจะก็จะเหี่ยวไปเรื่อยๆนะครับที่ชาวบ้านเรียกว่าหลอดหอมนั่นเอง ส่วนหนอนกอเนี่ย เขาจะกัดยอดขาดเลยถอดยอดเลย ที่พี่น้องเกษตรกรเห็นยอดเหลืองๆแล้วเราดึงไส้ขาดนั่นแหละมันกัดอยู่ในลำต้น นี่แหละทำไมถึงบอกว่ามันพ่นยาไม่ได้ผลเพราะว่ามันอยู่ในลำต้นนะครับ บัวเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหลายคนเนี่ยเจอปัญหาบัวระบาดเนี่ย พ่นยานะครับบางครั้งอ่ะพ่นยา สามรอบสี่รอบยังเอาไม่อยู่เลย และบัวมันก็กินไปทุกวันทุกวันทุกวัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันอาจจะได้ผลแต่มันได้ผลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพ่น การที่เราใช้ยาหว่านเนี่ย ต้นข้าวเนี่ยเขาจะดูดน้ำเลี้ยง ดูดเอายาตัวนี้เข้าไปในลำต้น ทำให้น้ำเลี้ยงต้นข้าวเนี่ยมันมีพิษ พอบัวกับหนอนกอเนี่ย มันกินน้ำเลี้ยง มันกัดกินยอด ที่ฉ่ำๆเนี่ยจากน้ำที่มีพิษเนี่ยมันก็ตาย นะครับ มันก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันอยู่ในลำต้นนะมันได้กินน้ำที่มีพิษมันตายแน่นอน นะครับ แต่ไอ้ยาหว่านเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์อยู่ได้ประมาณ สิบห้า วันถึงหนึ่งเดือน สิบห้า วันนี่คือแบบ ไม่มีอะไรกวนเลยนะ แต่หนึ่งเดือนเนี่ยคือ เริ่มเบาบางแล้ว นะครับ ลด เอ่อ ฤทธิ์ของมันนะ ถ้าใครอยากจะหว่าน ถ้าใครอยากจะหว่าน มีคนถามผมว่าเราสามารถหว่านได้ทุกๆกี่วัน ก็แล้วแต่เรานะครับ สิบห้า วันหว่านครั้งก็ได้ หรือว่าหนึ่งเดือนหว่านครั้งก็ได้ แต่สำหรับผมอะ ผมหว่านแค่รอบเดียวนะในการทำนาคือ หว่านช่วงที่ผมหว่านปุ๋ยรุ่นที่สองอะ ผมหว่านปุ๋ยรุ่นที่สองเสร็จผมก็หว่านยาเลย นะครับ อ้าว ไม่มีตัวอย่างนะ ก็สำหรับยาหว่านเนี่ย มันน่าจะบันทึกไม่ติดนะครับ แต่ผมหารูปแป๊บนึง อ่า สำหรับยาหว่านเนี่ยหาซื้อได้ ทั่วไปนะครับ ตามร้านขายยาข้าวเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยี่ห้อแบบผมก็ได้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างมาก็พวก หกจี สี่จี ทั่วไปนี่แหละ มันก็จะได้ทั้งหนอนกอนะครับ เนี่ยเห็นไหม บางครั้งก็ได้พวกเพลี้ยกระโดด เพราะเพลี้ยกระโดดนี่มันก็กัดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าวเหมือนกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ของอะไรก็ได้ที่กัดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าวนะครับ ยกเว้นพวกหนอนม้วนใบอาจจะได้ประสิทธิภาพน้อยมากนะครับ เนี่ยอย่างตัวที่สองก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม หกจี นะครับ น้ำหนักอยู่ สิบห้า กิโลกรัม ใช้ได้ ประมาณ ห้า ไร่ นะครับ ห้า ไร่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ